สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนตั้งตารอ นั่นก็คือ Toyota Corolla Cross 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทย มาพร้อมการออกแบบใหม่ทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น มาดูกันเลยครับว่ารถรุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Toyota Corolla Cross 2026 มาในรูปทรง SUV ที่สปอร์ตมากยิ่งขึ้นไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เฉียบคมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่มีขนาดใหญ่ขึ้น ดูโดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่เฉียบคมให้ความรู้สึกทันสมัย กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว LED และล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากยิ่งขึ้นด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้าย LED แบบใหม่และกันชนหลังดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแรงมากขึ้น โดยรวมแล้วดีไซน์ภายนอกของรุ่นนี้เน้นความล้ำสมัย สปอร์ตและหรูหรามากยิ่งขึ้นเหมาะทั้งสำหรับใช้งานในเมืองหรือออกเดินทางไกล ต่อมาเรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง Toyota Corolla Cross 2026 มีห้องโดยสารที่กว้างขวางและออกแบบให้ดูพรีเมียมมากขึ้นแผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 10.5 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงเบาะคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบแอร์อัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง นอกจากนี้ยังมีหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาเพิ่มความโปร่งสบายในห้องโดยสาร บอกได้เลยว่าภายในของรุ่นนี้ใส่ใจในรายละเอียดและความสะดวกสบายของผู้โดยสารทุกตำแหน่งจริงๆ ในด้านสมรรถนะ Toyota Corolla Cross 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตรไฮบริดที่ให้กำลังรวมประมาณ 122 แรงม้าขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ ECVT ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันเป็นเลิศอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 23-25 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถ SUV ขนาดกลางระบบกันสะเทือนได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อความนุ่มนวลและเกาะถนนได้ดีขึ้น รวมถึงระบบเบรกที่ตอบสนองเร็วและมั่นใจ ระบบขับเคลื่อนยังคงเน้นความสบายในการขับขี่ทั้งในเมืองและบนทางไกล อีกหนึ่งจุดเด่นของ Toyota Corolla Cross 2026 ก็คือระบบความปลอดภัยที่จัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็น Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมระบบเตือนการชนด้านหน้าอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา และกล้องรอบคัน 360 องศา ซึ่งทำให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น และเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ราคาจำหน่าย Toyota Corolla Cross 2026 ในประเทศไทยจะเริ่มต้นที่ประมาณ 999,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปประมาณ 1,250,000 บาทขึ้นอยู่กับออปชั่นและรุ่นย่อยที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถ SUV Hybrid ที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครันแบบนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหารถ SUV ขนาดกลางที่ดีไซน์สวยขับขี่ประหยัดภายในหรูหราและระบบความปลอดภัยจัดเต็ม Toyota Corolla Cross 2026 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากในปีนี้ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่